สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการแพ็คไข่ไก่ส่งไปรษณีย์กันนะคะ อันนี้วัสดุที่ใช้ก็มีไข่ไก่บ้าน ไข่ไก่บ้านนี่เราผสมพันธุ์เพาะเองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจจะเอาไปฟัก กดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ วัสดุต่อไปก็มีแผงไข่ หนังยาง กล่อง แล้วก็แกลบ ขั้นแรกนะ เราตัดแผงไข่ให้เป็นรูปทรงแบบนี้ก่อน ตามจำนวนไข่ที่เราส่งไป อันนี้3ฟอง เราก็เอาไข่ใส่ลงไปในนี้เลยนะ 3ฟอง เสร็จแล้วเราเอามาประกบกัน โดยการทำเอาให้ปุ่มเนี้ยมันชนกัน เพื่อที่เราจะให้ไข่มันไม่ขยับ เวลาโยน เวลาอะไรอย่างเงี้ย เวลาขนส่งโยนอ่ะ มันก็จะทำให้ไข่ของเราไม่แตก เสร็จแล้วเราใช้หนังยางรัดให้แน่น จะใช้หนังยาง ใช้เทปใส ใช้เชือก หรืออะไรก็ได้ มัดให้แน่นเลย มันยังไม่แน่นพอ เดี๋ยวเราเอาเทปใสพันอีกรอบหนึ่งดีกว่า เพื่อความชัวร์ไข่ไก่ของเราจะได้ไปถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย เสร็จจากขั้นตอนนี้แล้ว เอากล่องมาเลยจ้ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไป แล้วเราก็เอาแกลบที่เราเตรียมมานะ ใส่ลงไปให้เต็มกล่องเลยค่ะ เพื่อที่เวลาขนส่งโยน ไข่ไก่ของเราก็จะไม่เสียหาย และไม่ต้องห่วงนะว่าน้ำหนักสินค้าจะหนักเกินไปเพราะแกลบเบามาก ใส่ไปให้เต็มเลย เต็มยัง แค่นี้พอละ เต็มแล้ว เสร็จแล้วเราปิดกล่องได้เลยค่ะ อันนี้แน่นนิดนึง ไม่เป็นไร เสร็จแล้วติดเทปใส เพียงเท่านี้ เราก็เอาไข่ของเรานะ ส่งไปรษณีย์ได้แล้ว จะโยนจะอะไรก็ไม่เป็นอะไร เพราะว่าข้างในเราใส่แกลบเต็มแล้ว สนใจสินค้า กดสั่งซื้อที่คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ